สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ใน map Garden Tower Defense นะครับผมเป็น map ที่เปิดใหม่นะครับผมแนว Tower Defense เข้ามาคร่าวๆจะประมาณนี้นะ ที่สุ่มจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมาดูตัวละครกันดีกว่าคร่าวๆอันนี้คือกล่องหาง่ายนะครับผมก็คือสุ่มแค่100กับ900ใช่ไหม10ตัว อันนี้คือหายากนะครับก็คือ500กับ10ตัวนี่คือ 4,500นะครับแล้วก็ตัวหายากน่าจะดูจากดาวนะครับบนหัวเนี่ย5ดาวมี12ตัวในเซิร์ฟนะครับแสดงว่าหายากเนาะก็คือมีน้อยมากๆนะครับส่วนตัวนี้ก็คือดาวเดียวแต่แบบมีเป็นแสนเลยนะ400,000กว่าโอเคมาดูตัวนี้กันดีกว่าตัวที่จะเล่นในคลิปนี้นะครับผมเจ้า Blossom Barrage นะตัวนี้คือตัวที่ limited นะครับผมขายแค่ 9,999 ตัวนะครับผมก็คือตอนนี้เอาออกจากสต็อกไปเรียบร้อยนะครับผมพอดีพี่ฟาร์มมาได้เจ้าเมล็ดนี่พอดีเลยก็คือซื้อได้นะครับตอนนั้นเหลือประมาณ 3,000 ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคือแบบไวมากนะพี่รู้สึกว่าออกไวมากน่าจะเป็นคนอาจจะซื้อจาก Robux กันเยอะนะครับผมแต่ถ้าใครไม่ได้ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้คือ6ดาวนะเห็นปะถ้าใครไม่ได้ใช่ไหมสามารถเก็บซื้อตัวนี้ได้นะครับเจ้า Golem เนี่ยใช้ทั้งหมด 100,000 เมล็ดแต่คือไม่มีจำกัดเวลานะครับผมแล้วก็ไม่มีจำกัดตัวนะสามารถซื้อได้เรื่อยๆนะถ้าใครฟาร์มใช่ไหมครับแล้วน้องอาจสงสัยว่าโหพี่ตั้งแสนเมล็ดใครจะไปฟาร์มไหวมานี่เลยครับผมเข้ามาตรงนี้นะสังเกตนะมี2ด่านนะครับผมเล่นด่านนี้นะครับผม Enchant Jungle นะเข้าไปเลยคนเดียวเล่นแบบ auto skip แล้วก็กดคูณ2นะครับฟรีนะครับพร้อมปล่อยให้บ้านแตกไม่ต้องวางตัวนะลงโหมดยากสุดด้วยนะปล่อยให้บ้านแตกไปเลยนะครับผมมันจะได้ประมาณ90ป่ะพี่จำไม่ได้90เมล็ดหรือ100เมล็ดนี่แหละประมาณ1นาทีได้ประมาณ100เมล็ดอาตีไปก็คือฟาร์มง่ายๆชิวๆใคร auto click ก่อนนอนไปโรงเรียนก็คือฟาร์มกลับบ้านมาคือพี่บอกเลยว่า24ชั่วโมงเนี่ยสามารถซื้อเจ้า Golem ได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกันดีกว่าว่าเจ้า Golem 6ดาวกับ Blossom Barrage 6ดาวเนี่ยตัว2ตัวนี้ใครมันจะเก่งกว่ากันนะครับผมปะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นเจ้า Golem กับเจ้า Blossom Barrage นะครับผมมาพี่ใช้ตัวนี้เป็นตัวต้นเกมนะเห็นปะเจ้าชาวนานคือไม่รู้ว่าตัวมันมีตัวไหนดีหรือเปล่านะพี่ก็เพิ่งเล่นนะครับผมแต่พี่คิดว่าตัวเนี้ยมันโอเคนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวฟาร์มนะมันชื่อว่าต้นเงินนะพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันมีตัวดีกว่านี้หรือเปล่านะพี่ก็ใช้ตัวนี้มาเลยนะครับเพราะว่าสุ่มได้แค่นี้นะครับผม มันมีทั้งหมดวางได้6ตัวนะต้นเงินเนี่ยเห็นปะตัวที่7วางไม่ได้นะครับผมแล้วก็ชาวนานะครับชาวนาวางได้กี่ตัวพี่ไม่แน่ใจนะพี่ขอลองวางเยอะๆดูก่อน ชาวนาวางได้เรื่อยๆปะ ชาวนาวางไม่ได้เรื่อยๆหรอทำไมวางได้เยอะจังชาวนาโอเคขายชาวนาไปก่อน โอเคแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่พี่แนะนำเลยสำหรับคนงบน้อยถ้าไม่มีตัวดีๆแล้วสุ่มได้ตัวนี้คือโคตรเก่งเจ้าต้นเลเซอร์เก่งมากคือเลเซอร์เก่งมากๆเป็นตัวที่พี่รู้สึกว่ากี่ดาวนะ4ดาวแต่เก่งแบบเก่งมากๆเลยครับผมตัวนี้ถ้าใครมีหาได้คือหาเพื่อนแลกกับเพื่อนได้เลยนะเกมนี้มี trade แล้วนะสามารถ trade ได้นะครับถ้าเราเล่นเกิน25รอบนะชนะเกิน25รอบเนี่ยสามารถ trade ได้นะครับผมมาตัวแรกขอเป็นเจ้า Golem ก่อนเลยนะครับ Golem นี่คือ6ดาวนะโอเคเวลาเราถือตัวมันจะเป็นอย่างนี้เห็นปะ เราจะวางตัวมันถือที่ตัวด้วยนะน่ารักจังเลยอะดูดิวางไปเลย Golem โอ้โห เลเวล1คือระยะทุกคนอ่ะพี่ให้ดูต้นเลเซอร์ต้นเลเซอร์วางได้กี่ตัวขอดูก่อนต้นเลเซอร์วางได้แค่3ตัวครับทุกคน โอเคตัวที่4วางไม่ได้นะครับผม Golem มาเป็น ultimate ปะดูดิมันแบบลุงๆเนาะ6ดาวนะครับ Golem คือ6ดาวนะทุกคนเห็นไหม6ดาวนะครับผมมาวงโคตรน้อยคือเลเวล1 3,000วางแต่ damage แค่100เดียวแล้วก็ระยะ คือเลเวล1เนี่ยไม่เก่งตัวนี้พี่บอกเลยไม่เก่งแน่นอนครับอัพไปเลย 4,000 โอเคพอมีน้ำมีเนื้อครับทุกคน 4,000 แล้วก็การโจมตี เมื่อกี้จากที่สังเกตใช่ไหมพี่รู้สึกว่ามันมีการโจมตี2แบบป่ะมันมีที่ทุบที่พื้นนะเดี๋ยวดูที่พื้นนะ ดูนะ บึ้มเห็นไหมพี่ขายชาวนาก่อนนะครับ ขายชาวนาดู Golem อ่ะทุบตุ้มเห็นไหมครับแล้วก็เหมือนปลาของป่ะเมื่อกี้นี่หยิบของมาปาป่ะใช่ไหมครับโอเคแล้วเหมือนว่าไม่เป็น target เดียวด้วยนะเหมือนเป็น AOE ป่ะตอนทุ่มอ่ะไม่ใช่ AOE สิเหมือนกับเป็น skill หมูป่ะเห็นไหมตอนมันต่อยดูครับดูนะครับโดนหลายตัวปึ้มเห็นไหมปึ้มโอเค ก็คือจาก ตรงที่มันต่อยใช่ไหมเราอัปเกรดไปเลยเนาะ 6,000 ไป อัพให้ตันไปเลยดีกว่า โอเคทุกคนอัพตันแล้วโคตรไกลระยะดูดิคือระยะแบบไกลมากเทียบกับเลเวล1นะทุกคนดูนะเลเวล1นะวงแค่นี้เลเวลนี้คือแบบว่าวงใหญ่มากแต่โมเดลอ๋อต่างกันอยู่นะครับต่างที่ขนาดครับทุกคนดูขนาดนะดูขนาด โอเคเห็นปะแบบเห็นไหมว่าขนาดมันไม่เท่ากันนะเห็นไหมเห็นไหม เห็นเนาะโอเคปะดู damage แล้วก็วงนี้อยู่ประมาณที่41นะครับแต่ cooldown ช้ามากเปิดแบบว่า auto skip เลย cooldown 2.22 คือนานจัดเลยนะครับดูเลเซอร์ 0.07 แต่เลเซอร์คือโจมตีแค่70นะครับ Golem โจมตี 1,300 แต่เป็นแบบว่าช้านะครับผมก็เหมือนเอาไว้ตีบอสปะดูดิเห็นไหมมันโยนแล้วแบบ โยนทุบโยนสลับกันนะครับเห็นไหมสลับกันเนาะโยนแล้วก็ต่อยพื้นหยิบของมาโยนแล้วก็ต่อยพื้นนะครับผมเป็น AOE เนาะอัปเกรดไปตัวที่2ปุ๊บพออัปเกรดก็จะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะ Golem ตัวที่3วางได้ไหมเอ่ย โอเค Golem ยังวางได้3ตัวนะทุกคนใช้เงินประมาณนะครับ ประมาณ 40,500 Golem นะครับผมใช้เงินประมาณ 40,500 นะมันจะขายได้จากเงินที่เราอัปเกรดทั้งหมดนะก็คือค่าวางทั้งหมดรวมอัปเกรดเนี่ยประมาณ 40,500 นะครับผมขายได้ครึ่งหนึ่งเนาะ โอเคอัปเกรดไป อัปเกรดประมาณนี้นะครับผม มาตัวที่4วางได้ไหม Golem เฮ้ย Golem วางได้4ตัวเลยอะทำไมวางได้เยอะกว่าเลเซอร์อะ เลเซอร์วางได้แค่3เองอะ มา Golem ตัวนี้5ดิอย่าบอกนะ Golem แบบว่าอ๋อ Golem นะครับเห็นไหมว่า max 4 unit of golem นะวางได้ max 4ตัวก็คือยังดีกว่าปะแต่มันคือพี่ก็ว่าต้นเกมอะต้นเกมใช้เงิน 3,000 ใช่ไหมอันนี้ 2,000 ให้ดูวงเห็นไหมวงเลเซอร์เลเซอร์ดีกว่านะต้นเกมนะแล้วก็แบบเอาแบกมานะครับผมแล้วก็ Golem ก็ทุบแต่ Golem ช้านะครับผมถ้าเกิดเจอพวกโถไอ้ไม่โถส้วมติด map เก่าถ้าเจอพวกเรียกว่าอะไรดีอะพวกแบบว่าไอ้ monster มันออกมามันก็จะเคลียร์ช้านะครับผมพี่รู้สึกว่าอาจจะต้องมีพวก DPS จัดๆอย่างเจ้าตัวนี้มาช่วยเคลียร์นะครับผมแต่ก็โหดโหดเลยครับสำหรับ6ดาวนะครับผมไม่ใช่5ดาว6ดาวโหดเลยโอเค ขายไปมาเจ้า Blossom กันดีกว่า Blossom ประมาณนี้ วางไปเลย ปึ๊บแล้วก็ยิงเป็นเลเซอร์นะครับคนละสี จะเรียกว่าพี่ขอลองเทียบกับเลเซอร์หน่อยได้ไหมครับ จะเรียกว่าร่างอัปเกรดของเลเซอร์ได้ไหมเอ่ยเจ้า Blossom Barrage ตัวนี้เลเวล1 2 20นะครับระยะ20 0.2 ใช่ไหมขอดูเลเซอร์เลเวล1โอเคดีกว่าเลเวล1ใช่เหมือนพี่ว่าเหมือนเป็นเจ้าเลเซอร์ร่างอัปเกรดเลยทุกคน งั้นพี่ขออัพตันไปเลยได้ไหมพร้อมมาดูความแตกต่างว่ามันเป็นยังไงนะครับดูวงตอนแรกนะอัพตันไปเลยปุ๊บโอ้โห โคตรไกลไกลมากแล้วยิงรัวจัดอ่ะยิงบอสขอลองดูปิดก่อน auto skip ก่อนเดี๋ยวไม่ไหว ค่อนข้างเก่งเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขายเลเซอร์ทิ้งนะ มา ไว้ตัวหนึ่งแล้วกันดูระยะนะครับผมระยะอยู่ที่45อัพตัน cooldown 0.06 ไอตัวนี้35 cooldown 0.07 นะครับผม damage ต่างกันเลย70กับ200คือตัวนี้เก่งกว่าเลเซอร์เยอะเลยอ่ะคือมันคือเลเซอร์ร่างแบบว่าโคตรละอัปเกรดเป็น ultimate ใช่ไหมมันเป็นลุงอ่ะคือเป็นเลเซอร์แบบว่าอัปเกรดโหดมากทุกคนโหดจริงแล้วก็วางได้กี่ตัวมาลองเทียบก่อนว่าก็คือ map เนี้ยถ้ายังไม่อัปเกรดมันก็จะคือตัวเล็กใช่ไหมคือยิ่งอัปเกรดยิ่งตัวใหญ่ว่างั้นเหอะถูกต้องไหมครับมา3ตัวโอเคเท่าเลเซอร์ โอ้วางได้แค่3นะครับ Golem วางได้4นะตัวนี้วางได้3มาพี่ก็ขอลองอัพแบบว่า3ตัวแล้วเปิด auto skip ว่ามันไหวไหมมันจะโหดไหมพี่ว่าตัวเนี้ย auto skip น่าจะได้นะ DPS จัดมากเลยนะครับทุกคนมาลองดูแบบว่าคูณ2 auto skip นะ อันนี้เปิดแล้วใช่ไหมโอเค น้องๆว่าไงครับระหว่างตัวนี้กับ Golem พี่ว่าตัวนี้เหมือนมีดูดีกว่า Golem ปะ พี่ว่าดูดีกว่าปะแต่ยังไงมันก็ต้องใช้ด้วยกันปะเห็นไหมน้องเห็นไหมว่าตรงนี้มันเขียนว่า9/20อ่ะมันวางได้แค่3ตัวยังไงเราก็ต้องวางตัวอื่นปะแล้วตัวอื่น6ดาวมันก็ต้องเป็น Golem ปะล่ะครับพี่ใช่ไหมก็ต้องเป็น Golem เนาะก็คือวางด้วยกันอย่างนี้หรอ แล้วถ้าพี่วาง Golem ไปอีกเท่าไหร่นะ4ใช่ไหมครับ4บวก3ก็เป็น7ตัวเองอะพี่ควรใช้ตัวอะไรอีกอะคือแบบตอนนี้เขาแบบลง Endless กันแล้วนะก็คือมีตัวเก่งๆนะครับผมและพี่ยังไม่ค่อยมีเพราะว่ายังฟาร์มไม่ถึง25รอบเลยยัง trade ไม่ได้นะครับผมอันนี้คือหาได้เองเลยนะสายฟรีด้วยนะครับเล่นฟรีๆเลยโอเคเติมไป15 Robux มั้งซื้อสล็อตที่6นะจริงๆมันใส่ได้แค่5ตัวนะครับผมถ้าอยากใส่ได้6ตัวเนี่ยก็ต้องเติม15 Robux นะครับผมแล้วก็อยากใส่ได้7ตัวถ้าพี่จำไม่ผิดต้องเติม VIP หรือเปล่านะพี่ยังไม่ได้เติมนะดูก่อนว่ามันจะน่าเล่นไหมครับผมโอเค น้องๆทุกคนถูกใจตัวไหนนะครับผมส่วนเจ้า Blossom นี่คือหาไม่ได้แล้ว ใครอยากได้ก็ต้องไปหา trade เนาะก็คือมีแค่ 9,999 ตัวนะครับส่วนเจ้า Golem พี่บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับสำหรับสายฟรีไปรีบฟาร์มแล้วก็รีบแลกก่อนเขาเอาออกนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบกับเจ้า Garden Tower Defense Map ใหม่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย